สวัสดีค่ะ นกมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ วันนี้ได้มีมีดของหลวงพ่อกวยมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ มีดเล่มนี้เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ความยาวอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะคะ ด้ามรวมฝักอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะคะ ทุกท่าน เป็นด้ามไม้ฝักไม้ และมีดเล่มนี้ก็ปอกฝักนี้จะรัดด้วยหวายนะคะ แล้วก็จะมีรอยจานของหลวงพ่อนะคะ ท่านลงรอยจานไว้ที่ด้ามและฝักนะคะ นี่นะคะ ทุกท่านรอยจานหลวงพ่อนะคะ หลวงพ่อกวยท่านได้จานไว้ที่ฝักและด้ามมีดเล่มนี้นะคะ นี่นะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ พุทธคุณของหลวงพ่อกวยเข้มขลังอย่างแน่นอนนะคะ และเล่มนี้พิเศษสุดๆก็คือมีลายรอยจานของหลวงพ่อนะคะ ท่านจะจานไว้ที่ฝักและด้ามนะคะ นี่นะคะ เป็นอักขระนะคะ รอยจานของหลวงพ่อนะคะ นะคะ ทุกท่าน สวยงามนะคะ ทุกท่านมีดเล่มนี้ เป็นมีดหลวงพ่อกวยนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมด้านในของมีดกันนะคะ ด้านในก็จะเป็นนี้นะคะ เป็นลายนาคเกี้ยวนะคะ หรือนาคสมพงษ์นะคะ ทุกท่าน หลวงพ่อท่านก็จะลงอักขระไว้ที่ใบมีดนะคะ ใบมีดจะมีความขาววาวนะคะ นี่นะคะ ทุกท่าน สวยงามนะคะ ทุกท่าน มีดเล่มนี้ ท่านใดมีใจรักและศรัทธามีดหลวงพ่อกวยนะคะ ก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ มวลสารแน่นหนาไม่สั่นไม่คลอนนะคะ พุทธคุณหลวงพ่อเดิมเข้ม เออขอโทษนะคะ พุทธคุณหลวงพ่อกวย เข้มขลังอย่างแน่นอนนะคะ ท่านใดอยากบูชาหรือเอาไปไว้ติดตัวติดบ้านติดรถนะคะ ก็บูชามีดหลวงพ่อกวย ไปเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองนะคะ นี่นะคะ มีรอยจานที่ด้ามและฝักนะคะ มีดเล่มนี้ของหลวงพ่อกวยนะคะ เฉพาะใบนะคะ มีความยาวอยู่ที่เกือบเจ็ดนิ้วนะคะ เฉพาะใบนะคะ ถ้าด้ามรวมฝักอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ เป็นลายนาคเกี้ยวหรือนาคสมพงษ์นะคะ ใบมีดขาววาวนะคะ นี่นะคะ ทุกท่าน สวยงามนะคะทุกท่าน มีดเล่มนี้ สุดท้ายนี้ก็ขอทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ นกมีดหมอสวัสดีค่ะ